นี่คือ สอง ทักษะที่คนรุ่นใหม่ต้องมีเลย หนึ่ง คือจิตวิทยามนุษย์ครับ คือมันต้องสามารถอ่านฝั่งตรงข้ามออกครับ เพราะมันจะช่วยคุณในแง่ของการไม่ว่าจะทำไลฟ์ขายฮะ การผลิตสินค้า การโน้มน้าวคนให้เชื่อนะครับ โน้มน้าวธนาคารให้ปล่อยกู้นะฮะ โน้มน้าวหุ้นส่วนให้มาร่วมลงทุน ทุกอย่างคือเนี่ยคุณต้องเข้าใจฝั่งตรงข้ามฮะ คุณต้องอ่านเกมเนี่ยฝั่งตรงข้ามให้ออก ไม่ว่าคุณจะทำไลฟ์ขายสินค้าหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันคือจิตวิทยามนุษย์ครับ ดังนั้นทักษะที่ควรมีอย่างแรกเลยนะฮะคือจิตวิทยามนุษย์เชิงลึกนะฮะที่คุณต้องเข้าใจกับทักษะที่สองที่ควรมีเลยนะฮะก็คือทักษะในการหยุดคิด เพราะตอนนี้เนี่ยนะฮะเราอยู่ในยุคที่เรียกว่า information overload ไม่ว่าเปิดไปตรงไหนตรงไหนก็เจอแต่ข้อมูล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  อย่างเวลาคุณเอา TikTok มาเปิดดูใช่ป่ะ ก็อาจจะไปเจอช่องโหนกระแสเจาะประเด็นข่าวนู่นข่าวนี่มีอะไรมาเยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะเนี่ยทำให้เราหยุดไม่ได้ ต่อไปเนี่ยนะฮะคนมันจะมีปัญหาอย่างเงี้ยฮะคือหนึ่งเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้านะฮะสองอ่ะเป็นโรคนอนไม่หลับความป่วยนะฮะจากปัญหาพวกนี้มันจะมาทั้งหมดฮะ เพราะเขาหยุดคิดไม่เป็นครับ ทักษะอีกอันนึงเลยนะฮะที่คนรุ่นใหม่จำเป็นต้องมีให้ได้เลยนะครับ ก็คือทักษะในการหยุดสมองตัวเองให้ได้ครับ หยุดคิดครับ หากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆ ความรู้แบบนี้นะครับ คุณสามารถกดติดตามได้ที่ช่องได้ที่เพจอาจารย์โทนี่เทพการขายครับ และกดติดตาม Line at mastertony ครับ เพื่อทุกๆวันครับจะมีคลิปดีๆแบบนี้ส่งตรงถึงคุณครับ